สวัสดีครับ
เถิงชุ่มท
สวัสดีพี่น้องครับ
ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ
มื้อนี้
ใจขึ้นถึงเธอ
โอ้มาลำไกลอีหลีครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าไกลมากๆ ติดภูกระดึง <laughs> จังหวัดเลย
มันน้ำตา
โอ้บรรยากาศดีอีหลีครับ
ในใจของอาย
มื้อนี้มาเล่นอยู่ที่บ้านอ่าศรีอุบลครับ
เอาคราว
อำเภออหย่างล่ะสีชมพูจังหวัดขอนแก่น อ่าเป็นอำเภอที่เชื่อมต่อ
จันทราลอยลง
ระหว่าง
ใจใจผู้สาว
อ่าจังหวัดเลยและกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีหุบหุบเขาภูเวียงและก็ ภูกระดึงนะครับ อ่านี่บรรยากาศมาฮอดแล้วครับ เดินเหนียวสุดยอดเลยนะฮะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ก็ ขับรถมาโอ้เกือบ น่าจะ สามร้อยโลอยู่มั้งนะฮะขันจากรัตนบุรีนะฮะจากบ้านผมนะครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ พูนครับบ้านเจ้าภาพอยู่ข้างในมื้อนี้เล่นอยู่ในเดินนะครับเดินอ่า มันเป็นเดินอหย่างล่ะเดินกลางบ้าน กลางชุมชนนะครับ ก็ถือ โอกาสมา ทำคลิปให้เบิ่งให้ชม บรรยากาศ ร้านค้าร้านขายกันหลายครับพี่น้อง นี่ครับ มีร้าน ตุ๊กตาร้านปลาโป่งปลาเป่า หลายๆร้านครับโอ้ บรรยากาศแบบ สุดๆเนี่ยมีไอติมด้วยครับ ไอติมพ่นควัน โอ้โห เดี๋ยวจักหน่อย เราจังมาลองเบิ่งนะฮะ ว่าสิเป็นแบบใดนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้าน ปลาดุกอ่ายิงเป่านะฮะ บรรยากาศเยี่ยมยอดดีๆครับ นะฮะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ